หลังจากไลฟ์สดเสร็จสรรพเรียบร้อยจากทำเนียบจากกรุงเทพก็เข้าไปที่ระยองก็นู่นนี่นั่นอะไรตาม
มีคิวตามคิวที่เขาจัดวาง
ประสา ตามกำหนดการที่วางกันเอาไว้
ค่ะ
ว่าระดับนายก ถ้าเข้าไปที่จังหวัดระยองในสถานการณ์อย่างขณะนี้จะต้องไปยืนอยู่จุดไหน
พื้นที่ไหน1 2 3เขาจัดไว้หมดละ
ไปยืนอยู่ตรงไหนจะต้องพูดกับใครจะต้องพูดอย่างไร เอาละนะนักข่าวไม่ลดละนักข่าวตามไปจี้เรื่องบ่อนที่
ระยองต่อ
ระยองอีกนะครับ
ค่ะ
เริ่มจากคำถามนี้ก่อน
ค่ะ
นักข่าวก็ถามนายกอีกครั้งนะฮะหลังจากที่ถามที่กรุงเทพแล้วนะ
ค่ะ
ถามที่นายกอีกครั้งบอกท่านนายกเรื่องบ่อนระยองจะจัดการอย่างไร
จะดำเนินการยังไง
อ่ะ ไปฟังท่อนนี้ก่อน
ค่ะเชิญค่ะ
อารมณ์ยังดีนะท่อนนี้อารมณ์ยังดีนะ
อ่ะฟังดีๆนะคะว่าท่านนายกตอบอย่างไรเชิญค่ะ
ที่กรณีที่มีบ่อนที่ต่างๆเหล่านี้ผมรับ ว่าจะต้องดำเนินการอย่างเข้มงวดเด็ดขาดเมื่อวานก็ย้าย3-4 คนแล้วใช่ไหมขาดจากราชการที่นี่ไปเลยนะก็มีคนใหม่เข้ามาก็เสี่ยงกันหน่อย เพราะฉะนั้นผมยินดีจะรับข้อมูลต่างๆส่งมาเลยปิดผนึกมาถึงผมส่งมาที่ทำเนียบรัฐบาลให้นายกรัฐมนตรีทราบ บ่อนอยู่ที่ไหนใครอยู่ที่ไหนนะเพราะฉะนั้นรู้ที่หลังไม่เกิดประโยชน์มันเป็นการ ก็เรียกอะไรมันไม่ทันการนะเนาะ นะเพราะฉะนั้นต้องช่วยผมใช่ไหมขอร้องให้สื่อช่วยกัน แล้วสื่อรู้ดีเพราะสื่อเป็นคนเอาไปแพร่อยู่เยอะแยะพอควร เราต้องให้ความเป็นธรรมทุกส่วนนะ มันก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีนะเราต้องขจัดคนไม่ดีออกไปให้ได้มากที่สุดนะแต่เดียวกันคนของเราก็อย่าไปมั่วสุมอย่าไปในสถานที่มีความเสี่ยง นะก็ต้องขอโทษด้วยว่าที่ทำให้ อาจจะมีส่วนที่ทำให้ประชาชน ไม่ได้มีโอกาสฉลองปีใหม่อย่างเต็มที่ใช่ไหมแต่อย่าลืมว่าปีใหม่ก็มีทุกปีนะปีนี้ อยู่กับครอบครัว หรือว่าให้ความสำคัญกับครอบครัวกับลูกกับเมียอะไรที่บ้านนะ หรือเด็กเล็กเด็กน้อยที่มันอยากพูดมันได้ก็แล้วกัน
เอาละครับสาระ
มาแล้วล่ะ
ครบถ้วนและสาระครบถ้วนที่เหลือก็มันเป็นวลีจ๊ะจ๋านั่นก็ว่ากันไปวลีจ๊ะจ๋าเจียนทิ้งก็ได้ สาระอยู่ตรงนี้ เมื่อถามถึงเรื่องการจัดการบ่อนที่ระยองจะจัดการอย่างไร ประเด็นที่หนึ่งก็สั่งย้ายผู้ที่ต้องรับผิดชอบไปแล้วนี่ 3-4 คน ประเด็นที่2สาระที่2นายกบอกว่าใครมีข้อมูลบ่อนส่งมาได้เลยส่งมาที่ผมโดยตรงผมจะจัดการช่วยๆกันหน่อยให้ความร่วมมือกันหน่อยใครมีข้อมูลบ่อนส่งมาเลย
ค่ะ ชี้มาส่งมาเขียนมา
ก็คนที่ยืนอยู่ข้างๆท่านนายกเมื่อสักครู่ที่เห็นในคลิปก็หมอตีไม่ใช่เหรอ
รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข
หมอตีทำจดหมายเปิดผนึกและความตอนหนึ่งพาดพิงท่านนายกอย่างไรเรื่องบ่อนระยองไปย้อนอ่านกันดูเองก่อนแล้วกันนะ ทีนี้ต่อเสร็จสรรพเรียบร้อยนะนักข่าวตะโกนถามอีก มันเหมือนนักข่าวมีความรู้สึกว่ามันไม่สะเด็ดน้ำนักข่าวตะโกนถามอีกจะจัดการอย่างไรกับบ่อนระยอง
ยังตอบไม่ชัดเจนในมุมของสื่อ ว่า
เท่านั้นเอง
นั่นแหละ
ไปฟังกัน
เชิญค่ะ
อะไร ก็พูดแบบนี้นี่ไงเรา ก็สอบก็เอาตำรวจออกไป4 คนแล้ว แล้วเดี๋ยวใครที่ไปเล่นที่บ่อนแล้วติดเชื้อมาผมจะสอบไอ้คนนี้ด้วย ไอ้คนขับรถแต่ไปเล่นที่ไหน บ่อนของใคร ก็รู้ได้ไงว่าที่บ่อนไม่บ่อนไอ้คนที่รู้ก็บอกผมสิ เข้าใจไหม เธอเนี่ยรู้ดีไว้ไทยรัฐเนี่ย
เอาละครับ นักข่าวจี้อีก ชัดๆหน่อยได้ไหมท่านนายกจะจัดการบ่อนระยองอย่างไร
เพราะมีข้อมูลว่า
ปรากฏว่าก็เมื่อกี้ตอบไปแล้วไง ก็เอาตำรวจออกไปสี่คนแล้วไง
เออ
เอางี้
ใครไปเล่นที่บ่อนแล้วติดเชื้อมา
มาบอก
อืม
ใครมีข้อมูลบ่อนมาบอก
อืม
ดังนั้นผมถาม ผมขอย้ำอีกทีนะในคลิปเมื่อสักครู่เห็นหมอตีสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขสสระยองรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ยืนอยู่ข้างๆ
ยืนอยู่ข้างๆใช่ไหมครับนั่นแหละเจ้าของพื้นที่คนระยองขนาดแท้
หันไปถามเลย รับรองได้ข้อมูล
หมอตีช่วยกระซิบข้างหูท่านนายกสิครับ เครือข่ายบ่อนระยอง
มีกี่เครือข่ายขี่สาย
มีกี่เครือข่ายมีกี่สายมีกี่คน
เป้าอยู่ตรงไหน
ใครคุ้มหัว ข้าราชการหรือนักการเมือง
นี่ตอบได้เลยนะเพราะหมอตีอยู่ในพื้นที่ถ้าเป็นท่านนายกอาจจะกล้ากระซิบบอกอินไซต์
ทีนี้นักข่าวไม่ยอม
อยากรู้ต่อไงเพราะดูยังไม่สะเด็ดน้ำไง
นักข่าว คราวนี้นักข่าวยิงตรงๆเลยยิงตรงๆเลย
พุ่งเป้าเลย
มีข้อมูลว่าเจ้าของบ่อนระยองเชื่อมโยงกับบิ๊กการเมือง
นั่นสิไปดูซิว่าท่านนายกตอบคำถามนี้อย่างไรนะคะเชิญค่ะ
ใครล่ะ ผมเหรอ เห็นโยงมาถึงผมเนี่ยในรูปอ่ะ ก็เดี๋ยวก็กำลังสอบอยู่สอบนะ ใครจะไปตรงนั้นถ้าใครทำเอาไว้ก็ต้องรับผิดชอบ แล้วเธอคิดว่านายกเนี่ยสนับสนุนบ่อนเหรอ ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายทุกอย่าง แผ่นดินนี้ต้องไม่ใช่แบบนี้ ไม่งั้นผมจะอยู่มาทำไมล่ะวันนี้ ความเลวร้ายมันมีหลายอย่างมากมายก็ช่วยกันสิครับให้ข้อมูลมาสิครับ นะผมไม่ปกป้องใครทั้งสิ้นผมไม่เคยปกป้องใครนะ ก็เห็นว่าดำเนินคดีช่วงนี้ก็มีเยอะแยะทุจริตโน่นทุจริตนี่ไปดูตรงนั้นด้วยสิ ไม่ใช่ผมไม่ทำอะไรเลยเมื่อไหร่ มีอะไรอีก มีอะไรไหมเดี๋ยวเจ้าที่เดี๋ยวคนไข้ต่างเปิดเสียงตาม
ละครับเอาละครับ เอาละครับ นักข่าวถามว่ามีข้อมูลว่าเจ้าของบ่อนระยองเชื่อมโยงกับบิ๊กการเมือง นายกก็บอกว่าใครล่ะผมเหรอ เห็นโยงมาถึงผมด้วยในรูปเดี๋ยวกำลังสอบอยู่ ใครทำอย่างไรก็ต้องรับผิดชอบ ก็ไม่ทราบสิครับว่าท่านนายกจะหัวเสียไปทำไมจะหงุดหงิดไปทำไมใจเย็นๆท่านนายก ก็ด้วยความเคารพนะท่านนายกอยากได้ข้อมูลใช่ไหมครับ
ไม่ต้องหาอื่นไกล
บ่อนแจ้งวัฒนะ
หันไปข้างๆ
ที่บิ๊กต่อไปทลายเมื่อคืนวันซืน
ค่ะ
ด้วยความเคารพท่านนายก บ่อนแจ้งวัฒนะที่บิ๊กต่อไปทลายเมื่อคืนวันซืน หน้าฉากสสมหมายเป็นคนจัดการใช่ไหมครับ
เขาว่ากันเช่นนั้นค่ะตอนบุกตะลุยเข้าไป
ท่านนายกครับ ข้างหลังสสมหมายก็มีอีกหนึ่งสอครับ
เหรอคะ
สอที่สองที่ซ้อนอยู่ข้างหลังสสมหมายเป็นสสส เป็นสอนักการเมือง
อ่ะสอนนักการเมืองพูดให้ชัด
อยู่ในขั้วอำนาจรัฐ
ด้วย
มีอีกหนึ่งออ่างด้วยนะ
อยู่ฝ่ายไหนคะ
มีอีกหนึ่งออ่าง
อยู่ฝ่ายไหนคะ
ฝ่ายแพ้เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้หรอกต้องอยู่ฝ่ายชนะสิ
เป็นสสไหม
บ่อนแจ้งวัฒนะมันเป็นกรณีศึกษานะท่านนายกสองสอกับหนึ่งอ แต่หน้าฉากเราเห็นแค่สอสมหมายคนเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตามที่ปรากฏ
เอาอีกไหมครับใต้ทางด่วน พระรามสามครับกรุงเทพมหานครใต้ทางด่วนพระรามสาม เล่นกันให้ลืมเลย บัคคาร่า
บาคาร่า
คนที่เกี่ยวข้องนะคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย หลานเขย อดีตบิ๊กศรีกากีคนหนึ่ง พอแล้วมั้งพอจบพอแล้ว
จริงๆถ้าชี้เป้านะคะท่านนายกจะพรุนทั่วกรุงเทพเลยนะ
ถ้าพูดถึงเรื่องบ่อนมันเป็นเรื่องที่อะไรที่ซีเรียสมากนะ
ใช่ค่ะ